ไปละ เดโม
Come and join the bloodshed already!
ไม่เอาดิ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  ไม่ดิอย่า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 กำลังมา
Why are they attacking me?
โอเค
คุณเบนคุณเบนอยู่หลังคุณ
ผมว่าผมเรียบร้อยแล้ว
เบน
ตีก่อนเลยอะ
ผมติดหนักอยู่นะผมมีแป๊บนึงนะ
มาแล้วมาแล้ว
กำลังย้อน
เพื่อนมาช่วย อือหือ
เข้ามาเฮียไม่ตายอยู่ไหนวะเนี่ย
มีเพื่อนมาเพิ่มนะระวังนะ
ตาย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  มาเก็บนั่นแหละ
อะไรกันนะ
แล้วก็โล
ดับเบิลโลด้วย
เฮียเอ้ยผมแพ้รี่ไม่ทัน
ด้วย
ผมต้องฮิว
โอ้ย โดนน้ำยก อ้าวแพรรี่ได้
เจ้าผิงตายเจ้าผิงตายเจ้าผิงตาย
มีตัวมีตัวข้างหลัง
อุ้ยโดนน้ำยกอีกแล้ว
กำลังไปกำลังไป
แพรรี่ได้อีกแล้วมึงก็ไม่เข็ดขอฮิววะ
อื้อหือ
จับจับให้รัวๆตาย
ตายไหมตาย
ขอแดง
มันละครังปุ๊บ
เราสู้ได้เรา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 อะสู้ได้
เฮ้ยใครอะ ผมกวาดโดนสองข้างใน
โอเคโอเค
ก็จะแตก
Why are they attacking me? Come and join the bloodshed already!
ไปเลยไปเลย
ปกติปกติปกติอยู่เลย
ไม่แย่แล้ว
สู้อยู่ ติ
I...
ติตาย
ตัวโตตัวท้ายตัวท้าย
ไม่ ใบละใบละ
มันมีนั่นไออาร์เมอร์ผมจับให้ ยูซีตะโกนโคตรดังเลย ตกใจน่าดู
Does anyone
อยู่
ม่วงม่วงก็แพรรี่ไม่ได้ใช่ไหม
ม่วง parry ไม่ได้เหมือนกันนะ parry ไม่ได้
โอเค
parry แบบฟ้า
เพราะว่าเพราะแรมเพจของของเองซอสมันเป็นม่วงอะ
เฮ้ยมีคน
น่าสน
ชิบหายแล้ว
แปลว่าแปลว่ามี
ผมกำลังไป
ใส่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 
ตี้หนึ่ง
ใส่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 มาใส่
ตัวเดียว ผมใส่ตัวเดียว
เสียเอฟละ
Don't let your doctor die! Come and join the bloodshed already!
อืมไม่เป็นไร
ตาย
เหลือสอง
ตามสอง ขอทองขอทอง
เก็บเก็บ
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
แดงอะที่มันจะอุตส่าห์อุตส่าห์หน้า
เฮ้ยข้างบนหัวเอ้ย
มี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 
โอ้โหติดติดอะไรอ่ะ
Why are they attacking me?
ผมมีนี่ด้วยจัดเมนคัท
โอ้โหแม่งลงสายฟ้าไอ้เหี้ย เพื่อนมันอยู่นั่น
มิด เออ อยากยิงว่ะ บินบินเลือดเลือดเลือด
Thank you. Just remember, no good deed goes unpunished.
อันนี้บินอันติใช่ปะ
ไม่ใช่
Your
ตายละ
Just remember.
ไปกันอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมัน อืม
เนี่ยสนับสนับมือก็นี่ไงสนับ
มันควรจะเป็นอะไรที่เป็นของจริง
หลังผมหลังผม
มือก็หมัด
That is
บินอันติแล้วป่ะ
right.
อันติดละ
Ah.
ผมไม่มีอันตินะถ้าพลาดไปนี้คือแพ้เลยนะ
ไฟฟ้าเราเนี่ย
อ๋อ
โอ้โห
สัตว์เกมแม่งค้างให้เพื่อนกูตาย
เอ้ยนี่สายฟ้าเราไม่ใช่หรอ
ใช่ใช่
เฮ้ยไม่โดนพวกมันเลยเหรอถามจริง
อุ้ย ดีโตยังไม่
เฮ้ยตายหมดแล้ว
ไม่เคยเจอเออสายฟ้าสายฟ้าทีเลย
เฮ้ยสายฟ้าไม่โดนพวกมันโอ้โห
เฮ้ยมันเกิดเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มูนเบนเท่าไหร่วะได้อยู่ได้อยู่เกิดเลยเกิดเลย มูนเบนเหลือเวลาเยอะ
เร็ว
พระ
ไอ้เชี่ยเอ้ยผมใบไม่ทัน
พระนะพระนะ
ผมวิ่งแล้วผมวิ่งแล้ว เอ้าตายไหมนะ
มีปืนมะ พระอยู่ข้างหลัง
งูตายว่ะแม่ง
Just remember, no good deed goes unpunished. Ah, that's better.
โอ้โห โดนพิษตายเหรอเมื่อกี้เมื่อกี้ที่ไปโยนโยนดาบแม่งโดน แม่งโดนเห็ดได้ด้วยเหรอเนี่ย
I shall no lie,
ความรู้ใหม่
only
เออมันทำ damage อยู่นะ
พามาพามาพามา อ่ะ โดนอะไรเอาไอ้เชี่ยมา
ก่อนถอยก่อนถอยก่อน
Just remember.
ของไม่มี
ไม่มีสลิง <laughs> โดนทุกดอก
ยิงดาบ
โอ้โห นี่ไงโอ้ เออ เฮ้ย <laughs> ไม่ถึงสักที ยื้อให้นานที่สุด นี่ <laughs> เฮ้ยมัน
เฮ้ยมันใครอ่ะ
อยู่ไหนวะมองไม่เห็น
นี่นี่
ข้างหน้า
นี่นี่
ตรงผมตรงผม
ข้างหน้า
สี่เลยแล้วกัน โอ้ไม่
มีเทมูด้วย
เอ้าชิบหายแปลงร่างคู่
ตีเทมูอยู่ ตายโอเคเดี๋ยวตาย
ตายตาย
ตัวยังอยู่ไหนเดี๋ยวแล้ว
อยู่กับผมอยู่กับผม
ผมไล่มันอยู่ โอ้ย
ดีว่า
โอเคโอเคเดี๋ยวผมให้ยักษ์มาไล่ผมไปลุมฆ่าได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้ผมมา
โอเคยักษ์กลับแล้วยักษ์กลับแล้ว
อยู่กับผม
ขึ้นตัวแพรรี่ ตาย
เพิ่มบินอยู่
ผมตามมาอยู่มัน
มันจะ มันจะชุบเพื่อน
วิทย์ผมต่อผมต่อผมต่อ
ไป
ดิวอันติ
โอ้โหไอ้เหี้ยแปลงร่าง
เบรกเบรกมันไม่ได้แล้ว
เฮ้ย
นะเราหลบเราหลบเราหลบเราได้เปรียบ ฮิวไม่มี
มันหนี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 
ต้องเอามันเลือดมันน้อย
ผมกำลังตามผมกำลังตามผมกำลังตาม
โอเคโอเค
ผมตามอยู่
กำลังหิวเลือด มันบินไปสองรอบ
ไอ้เหี้ยไม่หมดอีกเหรอ
ยังยังยังใกล้แล้ว
หมดไหม
จะหมดละ
เพื่อนมันเกิดไหนปะ ยัง
ไม่มีเกาะนะ
อืม
สวยสวย
ดีกูก็ทำกับมึงแบบนี้แหละมึงก็ไม่เจ็บ
ตาย
เป็น
<laughs>
อะ
มีคนกำลังชุบเพื่อนอยู่ไกลๆยิงเลยยิงเลยเ
Never mind.
โอ้
Sorry.
ป้าหมาย
โห
โอ้โหเหี้ยไม่โดน
ฮัลโหลบินมันยืนเฉยนะเฮ้ย
อืม
ไม่ทันละ
Don't let your doctor die.
ไม่เข้ามาแล้วเหรอ
ผมกำลังตามคุณมันไป
ลูกเฉินลูกเฉิน เพื่อนมันมาแล้วเพื่อนมาแล้ว
แพรี่ได้ สวย
ติติ ช่วยละ ตายโหบรรลัยละ
ออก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 วิ่งเลย วิ่งก็หลุดวิ่งวิ่งไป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 
ผมตายแล้วไปเลยไปเลยโตมาชำแหละทิ้งเลยก็ได้
เอออาหารอาหารฉุกเฉินสลิงใคร
เออ เราก็ได้เราก็ได้ของจากเขา
เฮ้ยดาบใคร
มามันมาแล้วมันมาแล้ว
เนี่ยผม
Is ready to be achieved.
เทมวนติ มิ้นอยู่ขอบมิ้น มิ้นอยู่จุดแบบว่าแบบน่าสงสารมาก อิชโอ้โหถึงตายเลยวะ ได้อันติด้วย
ผมเกิด
โอ้โห
หมดทีม เกิดที่อื่นไหมใช่ไหมแต่ว่าเมื่อกี้แบบผมไม่ไม่เป็นไรเลยอยู่ดีๆแม่งแบบทึบไปเลย
อ้าว airdrop อยู่ตรงเราเลย
ใช่ครับผมวิ่งมาจะเก็บไอ้ดอก
ได้ยินเสียงสลิง
มีคนมา
มากันแล้วนะ
Why are they attacking me?
เอฟ หนึ่งโย โต
นี่เกาะขาว
Will attack our enemies.
มีจิ้งจอกด้วย
เนี่ยเชิงกันที่หายเลย
กดแดงเดียวอ่ะ
คนครบนะสามคนครบนะมาแค่
กูกดแดงเดียวอ่ะ
<laughs>
กูกดแดงเดียวบอกเลย
เอ้ามันไปไหนอะเฮ้ยมันกลับมา
ติดสติอันติสิโว้ย
Become strong.
ผมเด้งทันผมได้ตาม โอเค โอ้เป้าหมายไกลจัด
กลับไป ปวดหัว
หายปะ
ปืนเอาปืน
โอเค
ตาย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 
ยิง
You got in my way. Sorry.
เกมแหลกเลยอ่ะ
โอ้ยเด็กเป็ด
Don't let your focus die. Will attack our enemies.
กดแฮร์รี่รัวๆกันแล้ว หลังตาไปตัวนึง ลุมตัวเดียว กูดาบใครเป็นดาบใครมาเนี่ย โอ้โห นี่เทมูมาอีกแล้วอ่ะตายตาย ผมมันตีให้อยู่นะ
อ่ะฮะ
คาโดระเบิดโดระเบิดให้อยู่โอเคออกออกออกได้
โอ้โห
ไปแล้วโว้ย โอ้โหชนะเกม
พูดตายว่ะผมตายได้เลย เย้ยมันว่ะ <laughs> โยโตะแม่งโคตรมัน
ฟันหมดไม่สนลูกใคร
<laughs> โยโตะแม่งมันจริง
เมื่อกี้คือ มาต้องเอา กูไม่เอากูไม่มี supply แล้ว
มามามาแฮร์รี่
แต่มาโคตู
Why are they attacking me?
ไม่ใช่โคตูนี่หว่านี่มันลิ โป้ม้า
Good health is the greatest gift of all.
ม้า เซ็กเข้า แล้วมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนลักษณะม้าด้วยโคตรเท่ไปแกคุณพี่เห็นป่ะม้าแดงโคตรเท่
ใช่ เป็นม้าแดง ม้า Ghost Rider ไม่มีใครสนใจมาเลยเว้ย
เท้าแดง คุณมันมันไปเราบอกเออเดี๋ยวกูค่อยมาเก็บไม่ได้ยากเลยแหละ
เออ นี่ไงไม่มีมาแล้วไอ้เหี้ย ไปแล้วจ้า
ไม่ไม่สนใจด้วยซ้ำ มันโคจะไปดอก
<laughs> ไอ้นี่นั่นก็กลัวว่าไอ้เหี้ยนี่มีตีหรือเปล่า
เฮ้ย เก็บแล้ว
อ้าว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 
เก็บเกาะ เนี่ยเปิด Inspiration Shield เพื่อนี่เลยเพื่อเข้าไปเก็บของเลย
สวย หมามา
กูโดนสับแน่นอน
ไอ้เหี้ยหมายังไม่ตายเหรอวะ
ยังไงวะบิน
ยังยังวิ่งวิ่งวิ่ง
ข้างหลังมัน แต่ยืนเฉยนะพวกมึง นั่นแน่ยืนเฉยขอแล้วหัวขอหัวปัก
โอ้แต่ แต่ธนูขาวแต่ก็เจ็บจริง
ไม่เห็น damage ไอ้เหี้ย
ธนูขาวแต่ก็เจ็บอยู่วิ่งมาแล้ว
มาแล้วหลัง
อะไรมึงหยุดกูไม่ได้ มึงหยุดกูไม่ได้
มี ulti แล้วนะเพื่อน
โอ้ถ้าผมได้ยินเสียงโยโตนตีวะได้ยินเสียงโยโตนตี
ใช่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 
ตายยันตีเอมูเอมูกี่ตัวดีวะเนี่ยแบบ
โอ้ยเหี้ยเอ้ยวงแบบนี้หน้าแบบ มีไวเปอร์หนึ่งสักสิบสักสัก
โคตรหนักโคตรหน้าวอเปอร์เออ
สักห้าหกตัว
นี่นะ
<laughs> บอกเลย
ฉันมาอยู่ฉันมาเป็นสงครามครั้งนี้เลย มา
มานั่นไง
มา
<laughs> ไอ้เหี้ย
ลูกหอก
โอ้โห
โหใบ
ตายเลย
โดนใบด้วย
อืม
เออไอตี้มา